แต่เอาปากนี่คือที่เป็นโจโจ้เบรนแนนถึงมีปากค่ะแล้วเสร็จแล้ว
เสียอะไรไหม อ๋อ อันนี้ก่อนนู้นอีกอืม
ค่ะเขาเข้ากับเราหานักร้องชายมานักร้องชายก็มีปัญหาดูฟ้าลิขิตเนี่ยกระเทยดังไง
อ่า อืม
อืม
เขาก็เลยให้เอามาเออเอานี่อะไรนี่แหละ ก็เสร็จจากงานปุ๊บก็ไปแต่งเพลงกลางคืนเลยนะพอกลางวันปุ๊บออกแผ่นเลยเลิศจะตาย
ครับ โอ้
แต่ตอนนั้นพี่ดังมากเลยนะ
เนาะตอนนี้ก็ดัง
อืม
ดังดัง
ดัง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 พุ
ดังดัง พวกเหมา อ่ะต่อค่ะเอาเสร็จแล้วก็เอ่อเนี่ยก็จะไปออกอัลบั้มเพลงอันเนี้ยแหละ
เออ อ่า
อ่า
ค่ะ
ครับ แล้วก็คือต่อยอดมาเรื่อยๆเลยก็ปกติก็ร้องเพลงในผับอยู่แล้วด้วยใช่ไหมพี่เออ
ต่อยอดมาเรื่อยๆใช่ค่ะแต่กว่าจะยอมรับก็ลำบากนะ
ก็ตามมา โอ้นานนะ
ทำไมอ่ะ
บางทีก็บอกอุ๊ยเกิดมาทำไมเสียชาติเกิดเฟียงขวดมาเลยค่ะ
เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โจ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 ก็รับเลยนะคะด้วยความมือไวโ
แขกแขกแขก เออ
อ่าอ่า
เออ
อ้ถ้าเกิดพลาดเราก็คงหน้าผากนี่แหละ
แล้วไงแล้วความกลับไหม
เออ
มาใบสิเขา
ไม่ เอาเป็นผัวเลย
เสียดายเหล้าเสียดายเหล้า
เรา คือถ้าเราเฟี้ยงไปอันหนึ่งอะมันต่อยอดไง
เออ ใช่
เออ
พอเฟี้ยงไปปุ๊บ
ต้องแสดงว่าต้องมีความอึดอด
รับ
อึดอดกลั้น
กลั้นมาก
ต้องอดทนนะ
เพราะว่า เราเราเรากล้าเป็นเราก็ต้องกล้ายอมรับสิ่งที่เราเป็นกล้าเป็น
อืม ครับ
ไม่แต่เรา entertain เขาอะเขาจะมาด่าเราทำไม
ก็คือด้วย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 ความที่เขาไม่ชอบไงคุณจะให้
เขากวนเปล่าอ่ะ เหมือนเขากวนจะแซวเราป่ะ
มันก็อยู่บ้างมันส่วนหนึ่งก็มีแต่อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะด้วยบุคลิกภาพของเราด้วยเพราะเราร้องเพลงไม่เหมือนชาวบ้านเขาไง
อืม อ๋อ อืม
อืม
แล้วก็
เราจะไปแหย่เขาไงเออ
เออแล้วก็บางทีโดนน้ำแข็งก็มานะ
ครับครับ
เฟี้ยงเข้ามาเนี่ยกับไอ้ลูกเห็บตกเลยนะคะ เออ
ไอ้เขารักหรือเขาเกลียดนะพี่
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เหรอ
เออ
แต่เราก็เราก็บอกอุ้ยเก็บน้ำแข็งกินบ้างอะไรบ้างแล้วก็คุยเขาก็
ครับ อืม
จนจนมาถึงอัลบั้มเอ้ยไม่ใช่อัลบั้มสิเนอะ
อืม
ถือว่าเป็นอะไรนะ
เป็นซิงเกิล เป็นซิงเกิล
เออซิงเกิลอันเนี้ย
อ๋อ
เออ
เลิศมาก อันเนี้ย
กระเทยอเลิร์
ก็เธอเลิศ
ใครแต่งใครอะไรยังไงทำไมถึงได้ทำขึ้นมา
คนแต่งถึงทุกวันนี้ยังไม่รู้จักคนแต่งเลย แ
เอายังไง
อืม
ต่คนที่เอามาให้น่ะรู้ชื่อน้องไนท์คนบ้านนาอา
ครับ
อ๋ออีไนท์เอง
สยาม
จริงเหรออีไนท์เหรอ
อ๋อ
ไนท์เป็นคนเอามาให้
อุ๊ยเขาเขาบวชไปยัง
อุ้ยอีกสองนาทีรีบดูดวงด้วยเขาบอกเอาต่อเลยค่ะอ่ะ
อยาก อ่ะอ่ะ
อะไร
อ๋อต่อเขาใจร้าย
เออไม่ใช่สิเดี๋ยวก่อน
อืม
เออ
น้องไนท์อ่ะแล้วไงแล้วไง
ไนท์ น้องไนท์เขาก็
ก็จะบวชอืม
เอาเพลงนี้มาให้
บอกว่า หามาให้เขาบอกว่าพี่โจ้เ
เออ
ไนท์ไนท์ร้องไม่ได้
อา ไม่ได
ต้องเป็นพี่โจเท่านั้น
้เป็นพี่โจ้
มันของพี่โจ้เลยแหละ เพลงเนี้ย
เออ
อืม
เออ นะ
alert alert เดี๋ยวดิแล้วไง
เออ
อ่า
แล้วไงแล้วไง
อ่า
แล้วเสร็จแล้วก็เนี่ยก็ได้มาร้องเพลงอันเนี้ยแล้วก็อยู่ที่สังกัดคอริโอมาสเตอร์
อ่า
อ๋
เรคคอร์ด
บอสก็รับเข้ามานะเอาคราวนี้พี่ปู
ค่ะ
อ
เรามาถามดวงดีกว่าของพี่โจ้ตอนนี้เป็น
อ่า
อ่า
ไงบ้าง
ค่ะ
ตามดวงแล้วเนี่ยก็อายุยังแค่ยี่สิบกว่าๆ
ค่ะ
โอ้สมองเห
เกือบ
อืม
ไม่เกือบร้อย
รอพี่ เออไม่ถึงขนาดนั้น
ใจร้ายมาก
เออ
ก็ตามดวงเนี่ยปีนี้ปีที่แล้วเนี่ย พี่อะมักจะโดนหลอกใช้งาน หรือว่าเวลาไปทำงานอะไรก็ได้เงินช้า แต่ปีเนี้ยดีขึ้นจังเยอะ
เหรอ พี่ถูกหลอกเหรอ
เออ
เออ
พี่เป็นกระเทยนะพี่ไม่ใช่ควาย
ไม่เขาเต็มใจหรือเปล่า เออ
นกเอี้ยง
นกเอี้ยงอ๋อ อ่ะต่อค่ะ
เขายอมหรือเปล่า
ใช่
ฮะ
เออเขายอมเขา
ยอม เป็น
ยอม
ฉลาดอืม
อ่าแต่ว่าปีเนี้ยเขาเริ่มจะแบบให้อะไรแล้ว ปีเนี้ยมีอะไรดี
อืม
ๆ เยอะแล้ว
อ
ครับ
ื
แต่พี่ต้องพี่ต้องคิดเลยนะว่าชีวิตพี่เนี่ย
ม
ไม่เคยมีอะไรได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ถูกต้อง
อืม
ไม่ได้อะไรมาก็ตามไม่เคยร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างซื้อวิกมาเนี่ยเราดูแล้วดูอีกว่ามันดี
ใช่
เอากลับบ้านมาอ้าวตายแล้วพัง
มีตำหนิเออ มีตำหนิ
มีเออเรื่อง
มีตำหนิ
เออ
จริง
เป็นอย่างนี้ ชีวิตพี่จะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
ได้ผู้ชายมาตอนแรกก็ดีดีเสร็จตอนหลังก็เฮียเฮียเลย
หลังๆเงินเงินหมดก็ไป
เหรอ
ไป
ถูกต้อง
โอ้โห
เออชีวิต
เงินหมดก็แบตหมด
ชีวิตพี่เนี่ยแต่ว่าตามดวงเนี่ยถ้ามองไม่เห็นหน้าเลยนะไม่เห็นตัวไม่รู้จักไม่รู้จักนะ
เออ ครับ เอาไม่เห็นเลยไม่เห็น
เป็นคนที่เหมือนกับดูดวงดี
อ
เหมือนกับแบบ
ม
มีอะไรดีๆเข้ามาตลอด
เหมือนพวกเทวดาตกสวรรค์มาเกิด
อ๋อเหรอฮะ
คือคือ
อ๋อ
เออ
คือคือทำผิดอะ
อ๋อ
ครับ
ทำไม่ดีเอาไว้อะ
น่าจะเป็นนางฟ้ามากกว่า
เออ เออ
เออเออ
เทวดาที่ไหนเป็นตุ๊ด
เออนี่ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับว่าทำได้อะไรจะไม่เต็มร้อย
เออ เออแต่
โอ้
ชีวิต
พี่โจเป็นคนที่ชอบทำบุญมากนะเรื่องการกุศลชอบ
เอาชอบ
อืม
มาก
พอมาพอมาปีเนี้ยเป็นปีที่พี่อะต้องเก็บตังค์เยอะๆเพราะ
ครับ
เหรอ
ว่าปลายปีเนี้ยพี่อะเหมือนกับมีโครงการหรือว่าใครกำลังจะมาทำอะไรใช่แล้ว
อ๋อจะทำธุรกิจหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋
จะต้องได้
พี่โจ
อ
ได้ขยับขยายทำอะไร
เออ จะเปิดร้านอะไรเพิ่มหรือเปล่า
เลอ โอ้ เออเออ
เอ่อหรือ
เออเนาะ
เออเขาท่า
จะขยับขยายอะไรไม่รู้กูไม่รู้ในความคิดของพี่
อืม
หายตายแล้วกระเทย
ใช่ไหม
เออ
นักธุรกิจ business homosexual
เออใช่
หายตายแล้ว
เออ
พูดถึง homosexual นี่พี่อะแบบแบบว่าเปิดซิงกับเพื่อนเลยแหละ
เหรอ
อืมใช่ไหมล่ะ
ใช่
อืม
เพื่อนมันเพื่อนมันเพื่อนมันรัก
ตามดวงตามตามตามดวง
ตามดวงใช่ไหม
เพื่อนมันรัก
เปิดเปิดเปิดซิง
เออ
อืมใช
กับเพื่อน
แล้วแล้วเขามีอะไรต้องระวังเป็นพิเศษไหมในรอบปีนี้
่ อืมค่ะ
เออพี่เนี่ยเป็นคนที่ปากร้ายแต่ใจดีมาก
อืม
อืม
แล้วชอบปกป้อง
รักเพื่อนฝูง
ใช่
แล้วชีวิตพี่เนี่ยพี่ชอบไปเริ่มให้คนอื่น
ครับ
แล้วมันก็ทำกับพี่คือทิ้ง
อืม
อ๋อ
โอ้
พี่เนี่ยเป็นตัวเริ่มให้เขาแล้วเขาก็ทิ้งเป็นอย่างนี้
เหมือนถีบหัวเรือ
โอ
เสมอ
ส่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอเขาได้
้ย
ถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่พี่ทำอะไรให้ใครบางทีพี่ต้องทำใจว่า
ดีอะไรเงี้ย
เออ มันได้แค่นี้มันจบแค่นี้
เหมือนพี่ทำบุญคนไม่ขึ้นอ่ะเอ้อ
โอ ต้องว่าต้องเรียกว่ามันมีชาวนากับงูเห่ากระเทยเท่ากับงูเห่า
เออ
เออแฟน
เออ
อืม
ก็เหมือนกันจะเป็นคล้าย
เออเออ
ๆ กันอย่างเงี้ย
ครับ
บางทีมันเหมือนกับโอ้โหเราให้เขาแต่มันไม่ได้อะไรกลับมา
อืม
พี่ก็ต้องทำใจ
อืม
แต่ช่างมันเถอะอย่าหวังตอบแทนให้คนก็อย่าหวังเพราะหวังถ้าถ้าถ้าให้แล้วหวังไม่ได้อะไรเลย
อ๋อจริง
ใช่แล้วใช่แล้ว
พี่เป็นนางฟ้านะพี่
อืมเป็นตุ๊ดฟ้า
เอาพี่เวลาจะหมดแล้วพี่เดี๋ยวไงให้พี่ฝากอะไรผลงานเพลงดีกว่าครับพี่โจ
ก็ก็ก็ฝากไว้ด้วยนะคะขอเอ่อก็อย่าลืมนะฮะเป็นคนดีเป็นง่าย
ครับ
มีโหลดไหมโหลดอะไร
อ๋อมีโหลดด้วยโหลดเพลงด้วยนะใครใครอยากได้เพลงเนี่ยก็ที่หนึ่งสองสามแปดศูนย์หนึ่งเก้านะ
เออดาวน์โหลดอะไรมีไหม
ดูที่ในนี้มีไหม
คะหนึ่ง หนึ่งสองสามแปดศูนย์หนึ่งเก้านะคะของ Leo Master แล้วก็เลือกเอาเลย
เขาเขียนไว้ไหม
condition ก็ดอกจันแล้วก็กดสี่นะคะ
อ่า
ก็จะได้พบกับเพลงกระเทยเลยกระเทยพันใหม่สดใสแล้วเลย
นี่นี่ติดต่องานโชว์ได้ที่ไหน
อ๋อติดต่อติดต่องานโชว์นะคะศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งค่ะแปดหนึ่งหนึ่งห้าสามหนึ่งสี่นะคะ
ช้า
ศูนย์แปดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งห้าสามหนึ่งสี่ค่ะ
อ่าโทรได้เลยนะฮะติดต่อ
ๆนะคะ
ค่ะ
งานโชว์นะฮะ
เป็นงานโชว์งานโชว์
ค่ะ
จัดเต็มตลอด
นะคะ
ค่ะ
ครับ
อ่าอย่างงี้ โอ้โห
นะฮะ
เลิศ ไม่ไม่วันนี้มีอะไรมาให้ดู
ตอนนี้ก็มีผลงานเพลงละ อ่ามีไหมมี MV เลยไหม
มีไหมมีใช่ไหม
อ่ามีมีมีเดี๋ยวมีมิวสิกวิดีโอพี่โจให้ดู
มี เอ่อเพลงปากด้วยนะคะอุ้ยเร็วๆนี้ก็เพลงกระเทยเลยอย่าลืมนะคะเพิ่งเสร็จ
เออ ครับ
ถ่ายแล้วเหรอ
หนึ่งวันก็แก้ผ้าเลยนะคะชุดนี้ใส่จีสติงร้องด้วย
ใช่ไหม เออ โอ้ย
แล้วก็มีสลิงขึ้นมาบนท้องโอ๊ย
แค่แค่พูดก็ไม่อยากดูแล้วพี่
ฮะเอา
ดูดูดู
เออ ดูดู
ค่ะ
เอ อ
นะเดี๋ยวมีเพลงปากให้ดูนะฮะเออให้ดูเป็น MV เลยนะ
ค่ะอืม
ค่ะ
ฮะวันนี้เวลาหมดละ
วันนี้วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โจมากนะค
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ะ
ครับขอบคุณครับ
มากค่ะ
ค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณเพียวไคโตซานด้วยนะคะไคโต
ครับ
ค่ะ
ซานร้อยเปอร์เซ็นที่ได้ผลถึงพันเปอร์เซ็น
ถูก
ค่ะ
ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นก็คือ
ต้อง
สามกระป๋อง
3 ขวด 3 ขวดเนี่ยขายแค่พันเดียว
พันเดียวนะ
สามขวดพันเดียวแจก
ถูก
นะฮะ
เสื้อให้ด้วย
ยัง
ถูก
ยัง
สามชุดถึงได้เสื้อหนึ่งตัว
โอ้ my god
ยอดมากเลย
ได้เห็นไหมคะ
โอ้ยมันชอบ
นะคะ
นะฮะ
จริง
ค่ะก็แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ
ครับ
ขอบคุณทุก SMS ที่ส่งมา แล้วก็วันนี้เราคงต้องลากันไปก่อน
หมดเวลาแล้วนะครับกับรายการหมดแล้วหมดแล้ว
ๆหมดแล้วเหรอ
เออหมดแล้วจริงๆนะฮะ
เอาไว้ต่ออาทิตย์หน้าแล้วกัน
ไม่แต่สักสามชั่วโมง
หมดเวลาแล้วพี่นะเปิดใจไขปัญหาคิดไม่ออกบอก
โอ้โห
ปอปู
ปูมี
มีนะคะ ทาง Enjoy TV ความสุขทุกการรับชมค่ะ
วันนี้หมดแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น่าจะยาวๆหน่อยเนาะ
เอาไป
โอ้ยว่าไงยายหลอน แม่คุณนายปากดีไม่ชะนีปากคันทั้งหลาย วันวันๆมัวแต่เมาหาเรื่องหาราวเห่าหอนกับชาวบ้านก็อยู่ในยา นี่ระวังไว้เถอะตลกจะกินหัวผัวจะมีชู้นี่ยา พอเช้าขึ้นมาก็เริ่มสรรหาคำด่าแล้ว แม่เอ๋ยเรียงแถวก็มาพร้อมหน้า ปักคงปักคอแต่ช่างเราะราย ด่าจนน้ำลายแตกมาเป็นฟอง รู้ไหมรู้ไหมมันล้าสมัยแล้ว แม่ติ๋มแม่แต๋วตลกตุ๊บป่องฮะมองตั้งนานนึกว่าไม่ใส่ทอง ที่แท้อีน้องใส่ทองรัสเซียฮะ อย่างนี้เขาเรียกว่าปากเสียจนเสียงทะลึกกระชอน อยากรู้ว่าเธอน่ะแสบแค่ไหน ฉันฟังดูได้ไหมนกขุนทองโอ้ยจมูกก็เสริมตั้งก็ทำสัญญกรรมทั้งตัว เสียทั้งตังเจ็บทั้งตัว ยังหาผัวไม่ได้นะคะ น่าสงสารนะ จริงเหรอพี่ โอ้ยแต่หญิงหลอกคนที่เสียดายตังค์อย่างเงี้ยมันต้องตายแล้วเกิดใหม่คุณน้องค่ะ จะหนาวหรือร้อนเธอยังคงปากเสีย ไม่ยอมสู้เอียใครเลยละล่ะฮะจะกินจะนอนไม่เคยจะหยุดพัก ไม่เหนื่อยไม่ปากเธอบ้างหรือไรฮะส่งเสียงใจเจ้ายิ่งกว่านกแก้วร้อง จะว่าก็ท้องก็คงไม่ใช่โอ้ยคนอะไรไม่มีใครสั่งสอนแหกปากเห่าหอนอยู่ได้ทั้งวัน อย่างนี้เขาเรียกว่าปากเสียจนเสียงทะลึกกระชอน อยากรู้ว่าเธอน่ะแสบแค่ไหน ฉันฟังดูได้ไหมนกขุนทองอื้อผัวเตะก็ทนผัวบ่นก็ให้อภัยพ่อแม่นี่ไม่ได้เถียงไปทุกคำทุกคำเอ้ยมิชเนียกตัญญู พี่ไปยุ่งอะไรเขาด้วยเนี่ย อ้ายคุณน้องขาไม่ได้ไม่ได้เลยนะคะคุณน้องขาพ่อแม่น่ะมีคนเดียวแต่ผัวมีกี่คนก็ได้ไม่เกลียดจริงๆเลยนะคะไอ้พวกมีนมแต่ไม่มีมันสมองนะมันน่าตบจริงๆที่มันไส้ที่รัก.
ไม่ได้พี่รับไม่ได้ พ่อแม่น่ะเหมือนแขนขา แต่ผัวน่ะเหมือนเสื้อผ้ามันยังไม่รู้อีก ไปไปพี่เดี๋ยวผัวเขาเตะเอาเร็วโอ้ยใครมาเตะพี่สิคะเดี๋ยวพี่จับทำผัวให้หมดเลย อย่างนี้เขาเรียกว่าปากเสีย จุดเสียงทะลุกระชอน อยากรู้ว่าเธอน่ะแสบแค่ไหน ฉันฟังดูได้เป็นนกขุนทองโอ้ยผัวเขาคือขนมหวาน ผัวฉันคือของตาย ส่วนพริกก็คือกำไร เชื่อพี่และคุณน้องจะประสบความสำเร็จนะคะ
คนเราทุกคนเกิดมาย่อมมีรหัสดวงชะตาติดตัวมาแต่กำเนิด แต่ผมเชื่อว่าไม่มีใครครับที่จะยอมจำนนต่อโชคชะตา ดังนั้นนักปราชญ์จีนโบราณจึงได้คิดค้นศาสตร์ฮวงจุ้ย โดยการนำเอาพลังงานของธาตุทั้ง 5 อันได้แก่ น้ำไม้ไฟดินและทอง โดยการคำนวณในรูปแบบของโป้หยี่ซี่เถียว หรือว่าโหราศาสตร์จีน ผมอาจารย์บัณฑิตแซ่ลิมได้ศึกษาศาสตร์ดังกล่าวมากว่า 10 ปี และพบว่ามนุษย์ที่จะประสบความสำเร็จนั้นจะต้องขึ้นกับพลังธาตุที่สมดุล หากพลังงานที่สำคัญมีมากเกินไปหรือน้อยเกินไป ก็จะทำให้ธุรกิจล้มเหลว การงานไม่ก้าวหน้า ความรักไม่มั่นคง เจ็บป่วย อุบัติเหตุ หรือแม้แต่เสียชีวิตก่อนวัยอันควร ผมขอแนะนำเหรียญเสริมดวงปรับสมดุลพลังธาตุทั้ง 5 เฮงเฮงรวยรวยรุ่นหนึ่ง เหรียญปรับสมดุลประกอบไปด้วย 2 ปฏิกิริยา 5 พลังธาตุ 12 รูปแบบ ซึ่งผู้ที่จะนำไปใช้จะต้องได้รับการตรวจดวงชะตาจากผม อาจารย์บัณฑิตแซ่ลิมทุกเหรียญ
เหรียญเสริมดวง ช่วยบุคคลหลายคนประสบความสำเร็จมาแล้วมากมาย สนใจสั่งจองเหรียญเสริมดวงรุ่นเฮงเฮงรวยรวยหนึ่งในราคา 1,999 บาท พิเศษสั่งซื้อหนึ่งเหรียญแถมฟรีอีกหนึ่งเหรียญสำหรับดวงชะตาบุคคลภายในบ้านของคุณ สนใจติดต่อ 085 480 9755 086 788 9339 085 480 9755 086 788 9339